มีช้อนครับทุกคนใครไม่รู้มากินขี้ในนี้ครับเฮ้ย มีคนหรือเปล่า
ผีหลอกที่ตึกหลอน ตึกร้างขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้กับถนนบนพื้นที่นับ10 ไร่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวขนหัวลุกมากมายจากคำสาธยายบอกเล่าของเหล่านักลองของบอกว่าโดนผีมองจับจ้องและกูก้องร้องขู่เสมือนว่าอย่ามายุ่งกับกู โอ้โห สุดหลอนสักขนาดนี้น่าสนใจชะมัดขอลองจัดดูสักหน่อยว่าอะไรมันจะเฮี้ยนกันปานนั้นแถมดันมาเฮี้ยนในสถานที่ที่มีผู้ครอบครองราคาหลายสิบล้านอีกตั้งหากเหล่ามวลหมู่ผีเอ๋ยเคยเอื้อนเอ่ยถามเจ้าของเขาหรือยัง ว่าเขานั้นอนุญาตให้มีผีมาอยู่หรือไม่ คิดให้ดีๆและจงรีบหนีไปให้ไกลก่อนจะเฮี้ยนถามไอเฮียก่อนดีไหมแล้วค่อยตอบกลับไปว่าเฮี้ยนไม่จริง อย่าสิงอยู่ที่นี่
ผมอยู่นั่นหนึ่งสถานที่ที่เขาบอกว่ารกร้างมากว่าน่าจะเกือบ10 ปีนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมนะก่อนที่จะร้างก็มี story นู้น story นี้แต่เราจะไม่พูดถึงเรื่องราวตรงจุดนั้นเพราะว่าวันนี้ผมรู้นะครับทุกท่านแต่เนื่องจากว่ามีผู้คนมากมายนะครับผมนะที่ล่ำลือนะครับผมถึงอะไรบางสิ่งบ้างบอกว่ามีวิญญาณบ้างบอกว่ามีผีบ้างบอกว่าเจอเหมือนผู้หญิงนะครับนะทุกคนตรงบริเวณหน้าต่างชั้น2นะครับเคยมีผู้คนมากมายรวมทั้งกลุ่มน้องๆเด็กวัยรุ่นนะครับก็บอกได้เลยว่าภายในช่วงประมาณหลายๆปีที่ผ่านมาตรงนี้นะครับผมเขาบอกว่าบางทีเห็นเหมือนมีคนยืนเพราะว่ามันตัดแสงมันจะชัดมากนะครับและบางท่านยืนอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าถนนนะครับสำหรับ หนุ่มสาวโรงงานนะครับผมก็บอกว่าบางทีเหมือนมีคนยืนบางทีเหมือนมีคนไปยืนข้างบนซะงั้นนะครับผมบางทีเหมือนมีเสียงโหยหวนอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดคือเรื่องของเรื่องนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆเพราะว่าถ้าจะมีคนหรือไม่มีต่อให้มีจริงๆผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่ามันไม่มีประตูเหล็กกั้นอะไรใดๆทั้งสิ้นครับทุกคนมัน open แล้วก็ welcome มากๆเลยนะครับผมแล้วมันก็ตั้งตารางงานนะครับผมเพื่อที่จะรอใครบางคนเข้ามาพิสูจน์และแม่งมีคนมาพิสูจน์อย่างเยอะแต่ที่ ล่ำลือถึงมากที่สุดก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆกับผู้หญิงผอมๆซึ่งคล้ายๆกับผอมผิดปกติอะทุกๆคนเหมือนอารมณ์ประมาณโอลีฟนะครับแล้วก็ตัวสูงประมาณ 185 นะครับผมซึ่งผมก็เลยถามว่าเฮ้ยน้องแล้วสรุปว่า ตัวดำดำปีเลยดำเหมือนจะเป็นเงาเลยนะครับผมนะ <laughs> ซึ่งรายละเอียดอะไรไม่เห็นเลยอันนี้คือเป็นที่ล่ำลือนะผู้หญิงสูง 185 อาจจะเกินนั้นบางคนบอกสูง 190 บางคนบอก 2 เมตรก็ว่ากันไปแต่ 2 เมตรอาจจะเวอร์ไปนิดนึงแต่ผอมมากผอมแบบ ผอมผิดปกติแล้วเดินอย่างนี้ครับทุกๆคน กูก็นึกว่าไทแรนโนซอรัสนี่คนหรือไดโนเสาร์วะอ่ะผีวิญญาณสังกะสี เคียนฉันเถิดได้โปรดเคียนฉัน <laughs> จะผีจะคนจะผีจริงผีปลอมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับทุกท่านแต่อย่างน้อยเราไม่เห็นตัวอย่างน้อยก็ต้องมีหลักฐานอะไรบ้างนะครับผมไปครับทุกคน เรื่องราวคำบอกเล่าเฮ้ยเหี้ยเสียงอะไร ของ ผู้หญิงแก้ผ้าผ่าฟืนยืนบีบสิวนั้นเป็นจริงหรือไม่เฮ้ยทุกๆคนครับงานงอกครับทุกท่าน เหมือนเจอกับอะไรบางอย่างครับผม เฮ้ยสวัสดีครับ อะไรอ่ะ มันคืออะไรครับทุกคนประลองทักษะกันหน่อยนะครับโอ้โหคอนโซลครับ คอนโซลรถกระเด็นมานี่เลยครับทุกท่าน ทำไมมีคอนโซลด้วยวะ เกิดอะไรขึ้นกันหนอ แล้วก็มี อะไรเนี่ยกางเกง ครับทุกๆคน โอวารังไม่ได้มีไว้ข้างมา และฉันก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้น ทุกๆคนครับ ไม่ได้มีแค่กางเกงเฉยๆครับผม กระติบก็มาครับ เอาแล้วมีกระติบ และเจ้าของเก่าเขาอยู่ไหน <laughs> ยังไม่เจอกับร่องรอยของอุปกรณ์เสพครับ แต่ว่าเราเจอกับ ที่กั้นครับทุกคน เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆ เฮ้ย กระเป๋าของประเสริฐครับทุกคน โอ้โหอย่างเก่าเลยครับทุกท่าน กระเป๋าของประเสริฐครับผม เอาละครับทุกคนครับสนุกแล้วครับผม ตอนนี้ ผมเจอกระปูครับทุกคนเอาละเว้ยเฮ้ยข้างในมันคืออะไรเราลองมาถ่ายกันดูสนุกสนุกก่อนนะครับทุกๆคนอันนี้ผมก็ไม่รู้บอกจากใจเลยแต่เท่าที่ดูเผินๆมันเหมือนมันจะตุงๆนิดนึงนะครับนะเป๋าตุงนะครับผม คุณคิดว่า นะครับข้างในกระเป๋า มีตังค์เปล่าวะกระเป๋าใบนี้นะครับอาจจะมีใครทำคุณไสยหรือไสยศาสตร์หรือเปล่าไม่รู้ต้องนะครับผมแซ่ฟาดก่อนนะไล่ไสยศาสตร์ครับทุกคนนะ มาเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับทุกท่านนะ วันนี้กูมีอาวุธเจอกับแส้โอท็อปกูหน่อยมึงเอ้ย กระเป๋าเปล่าครับ แต่กระเป๋าไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเจ้าของเก่าเขาอยู่ไหนและทำไมมาทิ้งไว้โดดๆหรือจะมีเหตุการณ์ นัด พบปะอะไรกันแล้วเอาไปแค่ของข้างในกระเป๋าหรือเปล่านะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วกระเป๋าไม่มีร่องรอยขาดซิปยังใช้ได้นะครับผมซิปไม่แตกไม่ขาดไม่อะไรเลยนะครับนะมันเก่าเพราะว่าอาจจะถูกทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ หรือใครบางคนต้องการแค่อะไรบางสิ่งที่อยู่ข้างในนะครับที่มีความหมายของอะไรบางอย่าง ไม่รู้แต่ที่รู้ๆซักดีๆใช้ต่อได้เลยนะครับผมซูรุกุยฮันตู ฟีล่าซะด้วยใช้ดีกว่ากูอีก ไป เหมือนมี เอาหินเอาแผ่นไม้มาวาง3จุดไม่แน่ใจว่าน้ำเคยท่วมหรือเปล่านะครับผม แต่นครนายกน้ำท่วมนะในยุคนั้นนะครับ เฮ้ย ทุกๆคนครับ เฟี้ยวอีกแล้วครับผม ตู้ขังผีโอลิฟครับทุกท่าน ตู้ขังผีโอลิฟครับ โอ้โหทุกๆคนครับบอกได้เลยนะมีคนหาว่าผมเล่นยาเสพยานะครับนะไอคนที่ว่าผมกูบอกให้เลยถ้ากูเป็นเจ้าหน้าที่กูจับเลยอะ <laughs> งัดข้อกูเมื่อไหร่สัตว์เลยนะครับนะ <laughs> โอ้โหทุกๆคนครับเราเจอกับตู้ขังวิญญาณปริศนาแล้วครับทุกๆท่านเอาแล้วเว้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่ง มันอาจจะมีอะไรบางอย่างนะครับผมที่มีอาถรรพ์อยู่ก็เป็นได้ครับทุกๆท่าน เพราะฉะนั้น อาถรรพ์ทั้งหลาย ฮึบ เรียบร้อยครับทุกคน มีอะไรบ้างเอ่ยในนี้ไอ้เหี้ยโคตรชอบแส้นี้เลยว่ะทุกคนครับผมชอบแส้นี้มากเลยครับผม มีแต่อยากใหญ่ครับทุกคน เฮ้ย ผมเจอกับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดแล้วครับทุกท่าน เราลองมาวิเคราะห์จุดนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผม อันนี้เฟี้ยวครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับผม ผมมองว่าจุดนี้น่าสนใจครับทุกท่าน ตะปูครับผม แต่ทำไมคราบสนิมของมันยัง เฮ้ยอะไรวะแป๊บนึงนะครับผม อี น่าสนใจนิดนึงนะครับทุกท่าน เหมือนมีอะไรทำให้มันต้องเปียกๆครับผม เหนียวๆครับ มันคืออะไรกันวะ แล้วผีโอลิฟนะครับที่ล่ำลือกัน แท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่ ตรงนี้เหมือนเคยแปะรูปอะไรบางสิ่งครับทุกคน บอกได้เลยนะครับว่า สถานที่มันจะน่ากลัวหรือไม่ขึ้นอยู่กับการนำเสนอนะครับผม ถ้าสถานที่แบบนี้แล้วไม่ใช่ผม ก็อาจจะ ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะหลอนสุดๆเหมือนกันนะครับนะ แต่ภารกิจของผมคือทำให้ทุกๆคนเอาชนะความกลัว ยิ่งน่ากลัว ผมยิ่งทำให้หฤหันครับทุกท่าน <laughs> ไปกันต่อนะครับผม เราเจอกับ ห้องอะไรไม่รู้นะครับผม ไม่มีร่องรอยอุปกรณ์เสพครับทุกคน น่าแปลกใจมากครับผม ตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นครับทุกคน สถานที่แห่งนี้ง่ายต่อการเข้ามาและง่ายต่อการออกไป แต่เหตุใดจึงไม่มีอุปกรณ์เสพเลย ผมยังไม่เจอแม้กระทั่งไฟแช็กสักอันเดียวครับทุกท่าน มีห้องน้ำอีก3ห้องครับ ผีออกมาขอบอกว่าหน้ามึงแหกอะเอาดิ นะ ผีจริงผีปลอมแหกหมดครับทุกคน เฮ้ย ทุกคนครับ อย่าบอกนะว่าเป็นของพี่โอลิฟ เราเจอกับถุงหิ้วของอีเซ่มิยาเกะครับทุกคน อยู่ข้างๆถังโอ๊กปี64ครับ ถุงเชี่ยอะไรวะอุ๊ย ยังไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ มีช้อนครับทุกคน ใครไม่รู้มากินขี้ในนี้ครับ ชั้นสองสยองขวัญ พี่ชาย นี่แหละครับทุกคน ชั้นสองนี่แหละครับ ที่มีผู้คนจากบริเวณด้านนอกนะครับผมด้านล่าง เห็นเหมือนมี คล้ายๆกับสิ่งมีชีวิตนะครับผม ที่คล้ายมนุษย์ยืน ตามหน้าต่างนะครับและช่องประตู มันคืออะไร เนี่ยครับแถวๆเนี้ยครับผม ยืนแถวๆนี้แหละครับ นะ เฮ้ยอะไรวะ ผมเจอกับ ลักษณะเหมือนจะเป็นโต๊ะนะครับผม แต่นั่นไม่สำคัญนะครับเพราะสิ่งนี้ สำคัญยิ่งกว่าครับทุกท่านขวดเหล้าเต็มเลยครับ เฮ้ย มีคนหรือเปล่า เชี่ยแล้วครับทุกท่าน หรือว่ามีคนวะ หรือผีที่เขาล่ำลือคือคนเฮ้ยแป๊บนึงครับทุกคนไอสัตว์สนุกแล้ววะ ผมเจอกับห้องที่มีม่านนะครับผมและเหมือนเป็นมุ้งนะครับแต่ตอนหัวค่ำก่อนที่ผมจะเลี้ยวรถเข้ามานะครับผมถามคุณลุงนะครับและคุณอาและเจ้าหน้าที่ที่อยู่ทางฝั่งด้านข้างว่าตรงนี้มีคนจรไหมนะครับถ้าเกิดว่ามีคนไร้บ้านผมจะได้ไม่ยุ่งผมจะได้เอากับข้าวเอาเงินเตรียมตัวมากกว่านี้นะครับแต่เขาบอกว่าไม่มีตรงนี้มีแต่เรื่องเล่าแปลกๆเอาแล้วเว้ยเฮ้ย และตำแหน่งพอดีเลยครับพี่ชายอย่าไม้ฟาดหัวผมนะผมมาดีนะครับอย่าบอกว่าป้าโอลิฟอยู่ในนี้นะมึงเอ้ยสูง180จริงหรือเปล่าวะถ้ามีคุณป้าโอลิฟก็ต้องมีป๊อปอายนะครับพี่เจอกับมุ้งแล้วก็ผ้าม่านว่ะเฮ้ย
ก็ที่คุณเจอโอลิบ่อยๆเลยนะพี่อย่างที่น้องมาส่งข้อความมาให้ครับ
และที่สำคัญผ้าม่านสั่งตรงจากเดอะฟรองก์ฝรั่งเศสด้วยเดผ้าม่านสั่งตรงจากฝรั่งเศสครับทุกท่านส่วนมุ้งน่าจะนำเข้าจากอินชอนเกาหลีใต้นะครับผมโอ้โหแบรนด์เนมซะด้วยคุณป้าครับอินฟราเรด แต่เรื่องราวของคุณป้าโอลิฟนะครับผมเป็นที่โจษจันแล้วก็ดังมากวันดีคืนดีไปยืนอยู่ริมถนนเลยครับทุกคนใครเห็นก็พากันกลัวครับมีพื้นที่อะไรมากมายเลยนะครับผม เหมาะสำหรับการ แอบแฝงแล้วก็ซ่อนเร้นอะไรเต็มไปหมดเลยครับ เฮ้ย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 แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีคนอยู่หรือเปล่าครับ ถ้ามีคนอยู่ผม เอาค่ายังชีพมาช่วยนะครับพี่ ทานข้าวหรือยังครับ พี่ชายไม่มีอาวุธใช่ไหมครับ พี่ชายทำไมมีกลิ่นนะครับ ผมเอาค่ายังชีพมาให้นะครับพี่ชาย ทำไมในห้องเหม็นๆครับพี่ มีคนอยู่หรือเปล่าครับ ทำไมในห้องเหม็นๆน่ะ เฮ้ย เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างครับอยู่แถวๆนี้แต่เดี๋ยวเราเอาทีละจุดก่อนนะครับผม ห้องเหม็นมากครับทุกคน ไม่แน่ใจว่า หนูตายหรือแมวนะครับผม เฮ้ย ทุกคนครับ เหม็นมากเลยครับในห้องนี้นะครับผม เจอกับกระป๋องกาว2กระป๋องนะครับ กระป๋องน้ำที่ถูกทิ้งไว้น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า6 เดือนครับทุกคนเช่นกับกระป๋องกาวนะครับผมอยากย่ายเต็มเลยเห็นไหมครับ ทั้งหมดคือของจริงนะครับไม่ได้ทำการตัดเตรียมหรือเซตนะครับผม เหม็นเน่าครับ เหมือนมีอาวุธอะไรบางอย่างอยู่ที่พื้นนะครับผม มีมุ้งกั้นชักโครกครับทุกท่าน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอลื้อพื้นออกมาก่อนนะครับผม อะไรเต็มไปหมดเลยวะ มีคนหรือเปล่าพี่ เฮ้ย ไอ้เล็กล่า ทุกคนครับ เจอสิ่งผิดปกติอีกแล้วครับผม ผมเจอกับกระเป๋าครับทุกท่าน มีกระเป๋าใบใหญ่ๆอยู่หนึ่งใบนะครับแล้วก็มีถุงสีดำ ไม่มีคนอยู่ข้างหลังผมนะครับผม นะ เคลียร์ มีขวดเหล้าเต็มไปหมดเลยครับทุกคน มีกระป๋องกาวครับทุกท่าน มีกระป๋องกาวกับกระเป๋า มีของอยู่ข้างในครับทุกคน เป็นกระปุกสีเขียวครับทุกท่าน และถุงที่มัดอะไรไม่รู้นะครับผม ถุงกาวครับทุกคน มีถุงกาวครับ เจ้าของกระเป๋าใบนี้นะครับผม น่าจะชอบทำงานฝีมือนะครับผมเย็บปักถักร้อยนะครับแล้วก็ประดิษฐ์สิ่งของนะครับผมเขาจึงพกกาวไว้ตลอดเวลานะครับทุกคนเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเขาเป็นศิลปินครับทุกท่านเขาเป็นศิลปินครับทุกคนและเขาก็ค่อนข้างที่จะสุนทรีเลยนะครับอะไรก็ได้นะเรื่องผีทั้งหมดที่อยู่ณจุดนี้นะครับผมจะผีจริงผีปลอม หรืออะไรก็ตามมาเลยสัตว์เดี๋ยวแม่งโดนแส้อาคม แต่เหมือนมี กลิ่นเน่าๆนะครับผม น่าจะอะไรบางอย่างที่ตายอยู่ด้านใต้นี้นะครับ น่าจะเป็นหนูนะครับทุกคนกลิ่นเหมือนหนูตายนะครับผมนะ เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย ทุกคนครับ ไอสัตว์เลยมีนักเลงครับทุกท่าน แม่งปาขวดเละเทะไปหมดเลยครับ ไอเทมติดตะปูด้วยครับผม ไม้พร้อมหวด หรือว่า ใครเมานะครับและ มาก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันหรือเปล่า มันจะกั้นไว้ทำไมวะเนี่ย วิเคราะห์คร่าวๆได้เลยนะครับว่าชุมนุมสุราเลยนะครับผมสาวกโกเล้งน่าจะเยอะนะครับในนี้นะครับและเข้ามากันอาจจะมีปากมีเสียงกันนะครับนะเนื่องจากว่าไม่มีสตินะครับหรือเปล่านะครับผมจึงทำให้มีเรื่องผีๆอย่างงู้นอย่างนี้ตามมาไม่แน่ใจนะครับไอ้ตรงด้านใต้ครับเดี๋ยวผมจะต้องรื้อนะครับผมและดูอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนว่ามันกลิ่นเน่าๆนะมันคืออะไรนะครับผมเหมือนตัวอะไรบางอย่างตายนะครับ เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ มีคนหรือเปล่าครับไม่มีร่องรอยของการอยู่อาศัยนะครับผมไม่มีคนไร้บ้านจริงๆนะครับตรงนี้นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเก่าหมดนะครับไอ้เหี้ยโคตรสนุกเลยว่ะ ผมสรุปได้เลยนะครับผมว่า นะ ณจุดนี้นะครับผมน่าจะ เหมือนท้ายซอยแม่งไม่พอใจไว้สัตว์ ทุกคนครับเหมือนอะไรบางอย่างท้ายซอยไม่พอใจผมนะครับผม ทุกที่นะครับที่มีเรื่องผีนะครับมันมีความกลัวและภายใต้ความกลัวมักมีความจริงซ่อนไว้เสมอครับทุกคนอยู่ที่ว่าเราจะมองในมุมไหนนะครับผมนะถ้ามองในมุมของความจริงมันอาจจะไม่ค่อยหวือหวาแต่มันคือเรื่องจริงนะครับแต่ถ้าหวือหวาลอยไปลอยมาอันนี้ก็ไม่รู้สินะอยู่ที่คุณนะครับเพราะทั้งนี้ทั้งหมดคุณคือผู้ตัดสินนะครับผมอย่าลืมนะครับทุกท่านวันนี้เหมือนเดิมกติกาเดิมครับทุกคนนะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับผมวางความทุกข์ความเศร้าความโศกเรื่องราวที่ทำให้เราปวดหัวมาในวันนี้และวันก่อนๆทิ้งไปก่อนวางไว้ตรงใต้เตียงนะครับผมวางไว้ตรงข้างๆเตียงเพราะว่าเราจะไม่เอาสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปบนเตียงและหลับไปพร้อมกับเรานะครับผม